หากชอบคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารเทคโนโลยีใหม่ๆ ล่าสุดมีการเผยแพร่ภาพใหม่ของ Toyota บี แซด เอส ดี เอ็น หรือ bZ สาม จากเว็บไซต์ทางการของกระทรวงอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีในประเทศจีนนะครับ Toyota bZ สาม จะใช้พื้นฐานโครงสร้าง อี ที เอ็น จี Architecture Platform นะครับ และส่วนที่สำคัญที่สุดของรถยนต์ไฟฟ้าก็คือแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งจะใช้แบตเตอรี่ของ บี วาย ดี Blade Battery นะครับ Toyota bZ สาม นะครับ อาจจะมี สอง รุ่นให้เลือกนะครับ ซึ่งมีสเปคต่างกันดังนี้นะครับ รุ่นขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ มอเตอร์ไฟฟ้าที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม แรงม้า และ สองร้อยสี่สิบสี่ แรงม้านะครับ ทั้งสองรุ่นนะครับ สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เท่ากับ Toyota bz โฟร์ เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งใช้แบตเตอรี่ บี วาย ดี แบตเตอรี่เหมือนกันนะครับ ด้านมิติตัวถังนะครับ ยาว สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตรครับ กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ สูง หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ ระยะฐานล้ออยู่ที่ สองพันแปดร้อยแปดสิบ มิลลิเมตรนะครับ เทียบกับตัวรถซีดานสี่ประตูของ Toyota ด้วยกันนะครับ จะพบว่ามีความยาวที่มีขนาดกึ่งกลางระหว่าง Corolla Altis และ Toyota Camry นะครับ แต่มีระยะฐานล้อเทียบเท่ากับ Toyota Camry นะครับ Toyota bZ สาม นะครับ มีกำหนดการเปิดตัวในประเทศจีนช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่ารถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวถังซีดานสี่ประตูนะครับ จะมีขายเฉพาะที่ประเทศจีนอย่างเดียวหรือเปล่านะครับ หรือมีแผนที่จะผลิตขายทั่วโลกด้วยกันแน่นะครับ ก็ต้องรอติดตามข่าวกันต่อไปนะครับ หากทาง REI StuDiO นะครับ มีข่าวอัปเดตเพิ่มเติมนะครับ จะมาอัปเดตข้อมูลให้ฟังกันนะครับ